อืม
ส่วนเรื่องนี้ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเศร้าแต่ตอนนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดี
ค่ะ
ผู้ป่วยคนบุคคลท่านนี้เนี่ยเป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วหายแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยตั้งใจที่จะว่ายน้ำเจ้าพระยาข้ามอำเภอค่ะคุณผู้ชม
อดีตเหรอคะ โอ้ อุ๊ย
แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เขาปฏิบัติภารกิจนี้เพื่อที่จะให้สมตามความตั้งใจนะคะนี่ค่ะท่าน้ำหน้าวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารที่บางปะอินพระนครศรีอยุธยาที่กระโดดลงไปก็คือนางสาววิสรุตาฟอซองหรือคุณนิกกี้นะคะ
ค่ะ
คุณนิกกี้อายุสามสิบหกปีเป็นเจ้าของวิลล่าเกาะสมุยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำค่ะ
อ๋อมิน่าล่ะ
เธอเพิ่งหายป่วยจากโรคมะเร็ง
ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วมีความตั้งใจว่าจะว่ายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจากอำเภอบางปะอินมุ่งหน้าอำเภอพระนครศรีอยุธยาโดยไม่หยุดพักในระยะทางยี่สิบสามกิโลเมตรกระโดดลงไปแล้วค่ะวันนี้ค่ะตั้งใจจะว่ายเพื่อรำลึกถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะสุดท้ายซึ่งเขาบอกว่าอาจจะอยู่ได้สักแปดเดือนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอหายป่วยวันนี้ก็เลยขจัดความกลัวนะคะลงแข่งไตรกีฬาจนชนะโรคร้ายเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งโรคซึมเศร้าโรคเครียดนะคะเอาชนะมาได้ค่ะก็อยากจะส่งแรงบันดาลใจและกำลังใจนี้นะคะให้คนที่กำลังเผชิญอยู่มีกำลังใจเข้มแข็งในการต่อสู้กับโรคร้ายและสู้ชีวิตค่ะเนี่ยค่ะเขาก็สักการะนะคะเสร็จเรียบร้อยกล่าวคำมั่นโปรยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็กระโดดลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
อืม ค่ะ
ข้าพเจ้ามีความตั้งใจจะมาว่ายน้ำเพื่อเทิดพระเกียรติให้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและบูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์ข้าพเจ้าจะเริ่มต้นว่ายน้ำจากหน้าวัดนิเวศธรรมประวัติไปขึ้นที่วัดพุทธไทยสวรรค์ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลข้าพเจ้าเป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายที่จะมีชีวิตอยู่ได้แค่ แปด เดือนแต่ข้าพเจ้ารอดมาเข้าปีที่ สิบสอง แล้วและข้าพเจ้าเคยเป็นอดีตโรคซึมเศร้าผู้ป่วยโรคซึมเศร้าข้าพเจ้าต้องการจะว่ายน้ำรณรงค์และสร้างแรงบันดาลใจ
เนี่ยค่ะก็หวังว่าภาพนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านที่กำลังต่อสู้อยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายก็แล้วแต่นะคะโรคซึมเศร้าหรือภาวะวิกฤตอะไรใดๆในชีวิตก็แล้วแต่ค่ะบุคคลท่านนี้เคยนับถอยหลังในชีวิตมาแล้วอ่ะเขาเคยบอกว่าจะต้องอยู่ได้แค่แปดเดือนเท่านั้นเอง
ค่ะ นั่นน่ะสิ ค่ะ
แต่ผ่านจุดนั้นมาแล้วสิบสองปีนะคะแล้ววันนี้มาว่ายน้ำโอ้โหว่ายน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามอำเภออ่ะ
อืม ไม่ง่ายนะ
เนี่ยค่ะนะแล้วก็เนี่ยเราก็จะเห็นเขาก็ดูแลความปลอดภัยนะคะมีนักกีฬาพายเรือทีมชาติไทยนะสมาคมอยุธยารวมใจร่วมเดินทางไปด้วย
ค่ะ
เจ็ดแปด ชั่วโมงค่ะว่ายถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมาอย่างปลอดภัยเนี่ยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ ไปดูที่